สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 9 รายการ สินค้าชิ้นแรก แหวนเพชรตัวเรือนทองขาว 18K หนัก 5.6 กรัม ประดับเพชร 1 ตัง 40 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนขนาด 0.5 คูณ 1.3 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 16,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์เรียบๆที่ทำตัวเรือนดูเท่เก๋ ตัวเรือนมาทองหนา ทองหนักถึง 5.6 กรัม เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟค่ะ เหมาะกับผู้ชอบงานสไตล์เรียบๆแต่ตัวเรือนแฝงความเท่ค่ะ แหวนเพชรตัวเรือนทอง ทอง 90 หนัก 6.7 กรัม ประดับเพชร 39 เม็ด รวม 1.17 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.8 คูณ 0.8 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 25,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสไตล์เรียบๆแต่ประดับเพชรเต็มหน้าแหวนค่ะ เพชรเยอะประดับโค้งมนไปเต็มหน้านิ้ว เป็นชิ้นงานที่ใส่แล้วดูสวยหรู ความเรียบของชิ้นงาน อวดโฉมความสวยงามของเพชรแต่ละเม็ดที่เปล่งแสงประกายรวมกันดูสวยงามค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ทรงมังคุด เรือนทอง 90 หนัก 4.8 กรัม ประดับเพชร 1 ตัง 23 เม็ด รวม 0.23 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.4 คูณ 1.1 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 12,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูสวยแปลกตา เหมือนนำผลมังคุดที่ประดับเต็มไปด้วยเพชร มาวางบนทองขาวที่แกะสลักเป็นรูปใบไม้ เป็นงานดีไซน์ที่ดูสวยแปลกตา งานสวยละเอียดประณีตแบบนี้นานๆจะพบเห็นทีค่ะ จี้เพชรแมงปอประดับไพลิน เรือนทอง 90 หนัก 4.6 กรัม ประดับเพชร 42 เม็ด รวม 0.42 กะรัต ชิ้นงานขนาด 2 คูณ 3.3 เซน ขั้วจี้กว้าง 4 มิล ราคา 14,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ค่ะ ทางร้านเทียบกับเหรียญ1บาทและเหรียญ5บาทให้คุณลูกค้าประมาณขนาดนะคะ หรือนำไม้บรรทัดมาวางตรงหน้า วัดขนาดตามตัวเลขที่ทางร้านแจ้งไว้ค่ะ เป็นชิ้นงานที่ใส่แล้วดูสะดุดตาค่ะ จี้มุกดำล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 2.8 กรัม ประดับเพชร 46 เม็ด รวม 0.46 กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.4 เซน มุกขนาด 7 มิล ชิ้นงานสูง 2 เซน ราคา 12,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์น่ารักค่ะ โดยการนำเพชรมาล้อมและทำขั้วจี้เป็นรูปดาว เป็นชิ้นงานที่ใส่ประดับในชีวิตประจำวัน ดูเรียบหรูไม่ฉูดฉาด ใส่ได้ในหลายๆโอกาสค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 4.5 กรัม ประดับเพชรแนวกลาง 3 เม็ด รวม 0.40 กะรัต เพชรบริวาร 1 ตัง 20 เม็ด 0.20 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.60 กะรัต หน้าแหวนสูง 2 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 20,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูสวยเปรี้ยว เหมาะกับผู้ที่ชอบงานดีไซน์แปลกๆ ได้เพชรเม็ดใหญ่แนวกลาง 3 เม็ด งานดีไซน์สวย ใส่แล้วดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เป็นงานหลุดจำนำที่มาในสภาพดี ก้านแหวนดูสวยสมบูรณ์ค่ะ แหวนเทอร์คอยซ์คู่ประดับเพชร เรือนทอง 12K หนัก 5.5 กรัม ประดับเพชร 8 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 14,500 บาท เทอร์คอยซ์หรือพลอยสีขี้นกกาละเวก เป็นอัญมณีชนิดแรกๆของโลกที่มนุษย์เห็นคุณค่าและชื่นชมความสวยงาม สมัยก่อนเชื่อว่าเป็นหินแห่งความโชคดี นำความสำเร็จมาให้ผู้สวมใส่ทั้งความรักและการเงินค่ะ จี้มุกขาวประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 8.6 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 6 เม็ด รวม 0.18 กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.9 เซน มุกขนาด 12 มิล ขั้วจี้ 3 มิล ราคา 41,500 บาท งานชิ้นนี้ setting ดูเรียบๆแต่ได้มุกขนาดใหญ่ ประดับล้อมเพชรไว้ในจุดห่างๆ เป็นงานดีไซน์ที่ดูเรียบหรู ความเงางามของมุกทำให้ชิ้นงานดูมีเสน่ห์ชวนมองค่ะ ใส่ในชีวิตประจำวันก็ดูสวยสุภาพดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายกำไลทองประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 19.7 กรัม ประดับเพชร 4 ตัง 8 เม็ด รวม 0.32 กะรัต หน้ากว้าง 0.4 เซน กำไลทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เซน รอบวง 17.5 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 41,000 บาท งานชิ้นนี้ทองหนักบาทกว่าเหมาะกับผู้ชอบงานสไตล์เรียบๆ เป็นงานที่เพชรสวยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ